การปั้นยีนแบบ High Contrast Fade และ Vintage Fade แตกต่างกันยังไง คลิปนี้ผมมีคำตอบให้ครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มดูตัว High Contrast Fade ก่อนนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเซตการปั้น fade ที่ผมภูมิใจนะครับ ประกอบไปด้วยนี่ครับแจ็คเก็ต Type ทู ของ Flathead นะครับ ตัวนี้ผมปั้น High Contrast Fade นะ ผมใส่มานานเป็นปีๆนะครับ นี่เห็นไหม Honeycomb นะครับ ขึ้นที่แขนได้เยอะขนาดนี้เลยนะนี่ ข้อส่งข้อศอกอันนี้ก็มาหมดนะ อันนี้ก็จะเป็น High Contrast Fade ของผมอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือ Flathead นะครับ รหัส เอฟ สามหนึ่งศูนย์ นะ ตัวนี้ก็โอ้โห fade ขึ้นฉกาจฉกรรจ์มากนะครับ ตัวนี้ตัวนี้นะครับการปั้น High Contrast Fade เนี่ยมันเกิดจากการใส่ยีนนานๆนะครับใส่เยอะๆซักน้อยๆนะครับตัวนี้ผมใส่ แปด เดือนนะครับตัวนี้ผมใส่ แปด เดือนแล้วผมค่อยซักนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมใส่เป็นปีครับผมใส่ขับรถอยู่ประมาณ สอง ปีนะครับมันถึงจะขึ้นได้ขนาดนี้นะครับและหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ไม่เคยทำอย่างนี้อีกเลยครับเพื่อนๆเพราะว่าหลังๆผมใส่ยีนหลายตัว แต่สมัยก่อนที่ผมทำได้เนี่ยเพราะว่าผมใส่ยีนแค่ตัวเดียวนะครับดังนั้นเนี่ยเป็นเทคนิคสำคัญเลยสำหรับการปั้นยีนแบบ High Contrast Fade นะครับข้อดีนะครับของ High Contrast Fade ก็คือ High Contrast Fade เนี่ยจะให้ fade ที่คมนะครับสวยงามแล้วก็มีความชัดเจนมากๆนะครับการปั้น fade แบบ High Contrast Fade เนี่ยเราจะต้องอาศัยการฝึกฝนแล้วก็อดทนนะครับเพื่อให้มันเกิดลวดลายนะครับแล้วก็จะใช้ระยะเวลาในการทำเนี่ยค่อนข้างนานนะครับผมส่วนข้อเสียของเขาเนี่ยเท่าที่รู้เนี่ยก็จะมีอยู่อย่างเดียวเพื่อนๆก็คือมันอาจจะมีกลิ่นเหม็นหรือกลิ่นสกปรกหรือมีความสกปรกเข้ามารบกวนเราได้นะครับตรงจุดนั้นเราก็ต้องแก้ปัญหาด้วยการใช้ตัวพวกสเปรย์ดับกลิ่นสเปรย์ดับกลิ่นยีนแบรนด์ต่างๆอะไรเงี้ยเราก็ช่วยเข้าไปอะไรลักษณะหรืออีกวิธีหนึ่งเราก็คือกลับด้านแล้วก็เอาไปผึ่งแดดเอาไว้เพื่อไม่ให้มันมีกลิ่นเหม็นมารบกวนนะครับผมแล้วทีนี้เรามาดูการปั้น fadejeans แบบ Vintage Fade กันนะครับ Vintage Fade เนี่ยมันเกิดจากการใส่เยอะๆซักเยอะๆนะครับผ้าที่ออกมามันก็จะนุ่มๆอย่างเงี้ยนะครับมันจะอารมณ์ประมาณเหมือนยีนรีวายเก่าๆอ่ะประมาณช่วงยุค สี่สิบหกสิบ อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่จริงๆไม่ใช่นะมันคือยีนสมัยใหม่ที่มันเกิดจากการใส่เยอะซักเยอะนะครับในเซตนี้นะครับผมภูมิใจมากๆนะครับเซตนี้ก็คือฟูเขานะครับแจ็คเก็ต Type One นะครับผมแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นฟูเขานะครับรหัส หนึ่งหนึ่งศูนย์สอง นะครับตัวนี้ก็เป็น Vintage Fade ที่สวยมากๆนะครับสำหรับแบรนด์ฟูเขาแล้วเนี่ยเขาก็ขึ้นชื่อเรื่องการใส่ซักอยู่แล้วนะครับสังเกตดูว่าเนี่ยครับ Vintage Fade มันจะมานุ่มๆตามลักษณะการใส่ของเราแล้วก็การซักเนี่ยเราอาจจะซักแค่ประมาณเดือนละครั้งก็พอนะครับหรือถ้าเกิดใครอยากจะให้มันมี whisker หรือ honeycomb หรืออะไรขึ้นบ้างสักเล็กๆน้อยๆเนี่ยอันนี้ผมก็มองว่าเราใส่สักประมาณ สองถึงสาม เดือนแล้วค่อยซักครั้งแรกก็ได้แล้วหลังจากนั้นเราก็ซักบ่อยๆไปเลยนะครับมันก็จะได้อารมณ์งานออกมาเป็นอย่างนี้นะนี่ครับสิ่งหนึ่งที่เราจะได้นะครับที่ High Contrast Fade ไม่ได้ให้เราก็คือตะเข็บรางรถไฟลักษณะนี้ซึ่งตัวนี้มันจะเกิดจากการตีของเครื่องซักผ้านะครับผมทีนี้มาดูตัวแจ็คเก็ตบ้างแจ็คเก็ตนี่เราก็ไม่ได้ใช้ความพยายามมากเราก็แค่แบบว่าเอาเข้าเครื่องซักผ้าบ่อยๆก็เราก็ซักอยู่ที่น้ำอุณหภูมิประมาณ หกสิบ องศานะครับแล้วหลังจากนั้นเราก็ปั่นอบซ้ำเข้าไปอีกที่อุณหภูมิประมาณ หกสิบ องศาเช่นเดียวกัน เราก็จะได้อารมณ์ผ้าอย่างนี้นะครับ แล้วก็ลวดลายอย่างเงี้ยจะไม่ได้เกิดจากการใส่เพื่อนๆ มันเกิดจากการหดของผ้ายีนแล้วก็เครื่องซักผ้ามันตีออกมานะ ก็จะได้ลายออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ ข้อดีของ Vintage Fade นะครับ อย่างแรกเลยนะ ก็คือมันสะอาดเพื่อนๆ มันอาจจะไม่ต้องกังวลมากเรื่องกลิ่นสกปรกอะไรเงี้ย เพราะว่าเราใส่ไปสักพักหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวเราก็ต้องซักมันแล้วนะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราจะได้ร่องรอยการเฟดที่แตกต่างจากตัว High Contrast Fade นะ ก็คืออย่างเช่นพวกตะเข็บรางรถไฟหรือพวกลวดลายต่างๆที่เกิดจากเครื่องซักผ้ามันตีออกมาเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ แต่ว่าข้อเสียของเขาก็มีนะ ข้อเสียของเขาก็คือยีนมันก็จะสีมันก็จะค่อยๆแบบว่าซีดไปเรื่อยๆซีดไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าใครไม่ได้ชอบแบบลักษณะนี้ก็อยากให้เลือกเป็น High Contrast Fade นะครับ แล้วเราไม่สามารถที่จะกำหนดจุดต่างๆของการเฟดได้นะ ตัวนี้ก็คือเราวัดดวงเอาไปเลยนะครับ แต่อย่าง High Contrast Fade เนี่ยคือเราอยากจะให้มันชัดตรงไหนเด่นตรงไหนเนี่ยเราก็สามารถที่จะเน้นย้ำตรงจุดนั้นได้ด้วยตัวของเราเอง โอเคครับ ทั้งหมดนี้ก็คือ High Contrast Fade และ Vintage Fade นะครับ เพื่อนๆใส่ยีนกันเป็นยังไงบ้างครับ แล้วชอบแบบไหนกันบ้างยังไงคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ
Eakko.